เวลาเผาศพบางคนบอกว่าต้องทอนผ้าไตรขั้นต่ำ5 ไตร คนตายจะได้บุญกุศลจริงหรือเปล่าคะถ้าเขาไปเกิดเป็นเปรตเขาก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปทอนอะไร5 ไตรอะไรขนาดนั้น ไม่มีก็ไม่จำเป็นไปทำบุญอย่างอื่นก็ได้อันนี้มันเป็นความเชื่อผิดความเห็นผิดที่คิดว่าทำบุญพระไตรแล้วคนตายจะได้บุญมากไม่จริงนะอันนี้เพ้อเจ้อ การทำบุญอันไหนก็ได้ถ้าเขาไปเกิดเป็นเปรตเขาได้บุญทั้งนั้นไม่มีอะไรมากกว่าไม่มีอะไรน้อยกว่าขึ้นชื่อว่าการให้ได้ทั้งนั้น อุทิศบุญทั้งหมดได้เลยแต่เขาต้องไปเกิดเป็นเปรตถ้าไม่ได้ไปเกิดเป็นเปรตเขาไม่ได้นะเพราะฉะนั้นคนตายแล้วเราไม่รู้ว่าเขาไปเกิดเป็นเปรตหรือไม่เปรตควรแก่การทำไหมควรแก่การทำไปเพราะเราไม่รู้ไงว่าเขาไปเกิดหรือไม่เกิดทำไปเถอะอย่างน้อยคนที่ได้คือเราอย่างน้อยคนที่ได้ที่สุดคือคนที่เป็นญาติสารโลหิตลำดับต่อๆไปที่เขาไปเกิดเป็นเปรตถ้าคนที่เราอุทิศเจาะจงให้เขาไม่ได้ไปเกิดเป็นเปรตเขาไม่ได้ญาติลำดับต่อไปที่เขาไปเกิดเป็นเปรตของเราเองญาติเราเนี่ยเขาก็จะเป็นคนได้รับผลจากการอุทิศบุญนั้น เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินเสียทองอะไรเยอะแยะเลยใส่บาตรอุทิศบุญก็สำเร็จบุญได้ ทำอะไรอุทิศได้เท่านั้นเลยเพราะมันไปได้บุญไม่ใช่ไปได้ข้าวและน้ำเราต้องเข้าใจตัวนี้นะมันไปคนละไปมันไปคนละอัตภาพมันไม่ได้ไปเป็นข้าวที่เราใส่บาตรแล้วเปรตไปนั่งเปิดข้าวกล่องกินไม่ใช่นะเปรตมันกินแบบนั้นไม่ได้มันอิ่มด้วยบุญด้วยการอุทิศมันเป็นมุทิตาจิตที่แผ่ไปให้